มันมักแฮงกับเลข เบิ่ง งวดนี้ล่ะกูสิให้มึงจื่อเบิ่งเมียนี่ อืม อุ๊ยฮ้อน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  ห่วยเฒ่า
อิหยัง
ได้หยังกินข้าวหิวข้าวแล้ว
บ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกข่อยลุ้นเลขอยู่
มันทันออกบ่
มันบ่ทันออกข่อยไปบ่ทันมีอารมณ์เฮ็ดดอกไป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 หานั่งขานั่งซ้ำมีแห้งก่อนเลขออกแล้วก่อนจะสิเฮ็ดให้กินกำลังลุ้นเลขอยู่ซีเรียสอยู่เดี๋ยวนี้ไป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 ไกลๆ
ยอมแฮงซื้อแล้วบ่ได้ยังท่าลุ้นอีกอยู่
เดี๋ยวมาบอกอยู่นี่ไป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 ลุ้นเลขอยู่ห่วย
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้คือนานออกแล้วเนาะ
เลขที่ออก
ว่ามันขับไม่ได้วะไอ้
สี่ สาม สี่
โอ
สาม ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว
้ นอ
งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
มาออกหยังตัวนี้ โอ้ย กูบ่ได้กลับตายละบาดนี้ลืมกลับ โอ้ตาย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 โอ้ยอยากเป็นลมได้โอ้ยเบิดแฮง โอ้ หลงกลับ โอ้ เบิดแฮงผีพี่บ้านี่ก็มาบอกว่าให้กูกลับแน่โอ้ย กูซื้อสามสี่แต่จะมาออกสี่สามโอ้ยเบิดแฮงเบิดแฮงเบิดแฮงโอ้ย ตายแล้วเบิดหลายแฮงงวดนี้โอ้ย โอ้ย ปวดหัวปวดหัวเลยโอ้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 ยเบิดแห้งเบิดแห้งเด้อบัดนี้เบิดแห้งเด้อ
เป็นหยังบาดนี้ได้ยินเสียงโอ้ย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 อีหยังอีก
โอ้ยซื้อเลขลืมกลับเฒ่าเอ้ยซื้อเลขลืมกลับโอ้ย
นี่นะลืมกลับ
เออข่อยหลงกลับโอ้ย
บ่แม่นหางบาวเอาโลด
โอ้ยเบิดแรงลดแรงลอยลาลอยขาแขนขาอ่อนแห้งโอ้ยข่อยก็สิข่อยสิไข่นี่เฒ่าเอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวข่อยสิไปเฮ็ดกับข้าวให้กิน
เออไปไปไปจะไปเฮ็ดไปข่อยบ่มีแฮงเฮ็ดดอกเฒ่าโอ้ย ข่อยสิเป็นลมโอ้
โอ้
แขนขาลาลอยแห้งเฒ่าเอ้ยโอ้
บ่ถึกเลย
ยข่อยเมื่อยข่อยหลงกลับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวแป๊บนึง
เออเออซื้อมาให้ข่อยกินได้ละเฒ่าโอ้ยข่อยเบิดแฮงข่อยก็สิไข่นี่ละเฒ่า
เป็นไดบาดนี่ กูหักว่าล่ะ สุดท้ายกูก็ได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้มันสิแตก งวดใดก็งวดนั่นงวดใดก็งวดนั่นมันคือโพดแท้ เนี่ยมันบ่จือบ่จำบ่แท้ อืม อืม กินลงไป นี่ มันมักแฮง มันมักแฮงกับเลขเบิ่ง งวดนี้ล่ะกูสิให้มึงจื่อเบิ่งเมียนี่ อืม อุ๊ยฮ้อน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  นี่ กูสิให้มึงจื่อเบิ่ง โอ๊ย นี่ นี่ละเมนูใหม่ อืมต้มยำบินเลขแซ่บนัวมื้อนี้มึงเมนูเด็ด <laughs> แซ่บบ่ปานนี้เอาเว้ยมามากินข้าวกินข้าว
โอ้ย
กินข้าวกินข้าวเว้ย
ข่อยคือเมื่อยแห้งแท้ข่อยคือเบิดแห้งเฒ่าเอ้ยเจ้าเฮ็ดหยังให้ข่อยกิน
มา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 
โอ้ย
กำลังลูกก่อนนี่
ข่อยเมื่อยแห้งโอ้โอ้ไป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 เดี๋ยวเราบ่เฒ่า
แล้วแล้วนี่
โอ้ยข่อยคือสิไข้หายาให้ข่อยกินได้เด้อเฒ่าเด้อ
วันนี้ไปจะได
โอ้ย
จ้างเบอร์
ตาลอยแห้งเฒ่าเอ้ย
โอ้ย
เอาลงเฒ่าเอาลงมาสดน้ำให้ร้อนๆคือสิไม่แห้งได้เฒ่า
เอา
อีหยังล่ะนี่เฮ้ออีหยังนี่ฮะ
เดี๋ยว
อีหยัง
นี่นี่ผักมัน
อีหยังนี่แนวนี่ฮะ
นี่หยังก็ต้มมิตรเลขให้เจ้านี่ละ
โอ้ยเฒ่าห่านี่เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนอีกแล้ว
ตัวทีบทั่วแดนนี่หยังก็กินลงไปทีละนี่เอาไปซื้อแนวอื่นมากินดีกว่าอย่าสิซื้อหลายเลขอย่าสิงมง่ายหลาย
โอ้ยข่อยแฮงแต่เมื่อยเจ้าแฮงแต่มา
พูนคุ้มบุญเขาบอกสี่สามมาหอดเจ้าสี่เท่าไหร่สี่แปด
บ่แม่น
มาหอดเจ้าสี่แปดแล้วญี่ปุ่นสี่สามก็ถืออยู่พอได้ยินเขาว่าอยู่คุ้มพุ่นมาหอดเจ้าสี่แปดไปจะได้บาดนี้
โอ้ย เจ้าอย่ามาซ้ำเติมข่อยอยู่นี่ไปไปไปนี่เอาไปกินเองเจ้านี่เอาไปเลยเอาไปเลยไปไปเศร้ากินน้ำเจ้าแล้ว
เอา โอ้
ศูนย์ว่ะ
บัดนาละชื่ออีกหลายๆโอ้